Faction Highlight กับการจัดทัพ หนึ่งพัน แต้มของเหล่าออคสุดโหด ราคาจะน่ารักแค่ไหน มีอะไรน่าสนใจบ้าง เราไปดูกัน กฎเหล็กของกองกำลังตัวเขียวที่รักการต่อสู้เป็นชีวิตจิตใจก็คือ Waaagh เป็นความสามารถที่ใช้ได้หนึ่งครั้งต่อเกม ต้องประกาศตอนเริ่มรอบ แล้วจะใช้ได้จนจบรอบ ถ้าประกาศแล้วก็จะได้ความสามารถ Advance แล้วชาร์จได้ Strength บวกหนึ่ง Attack บวกหนึ่งสำหรับทุกตัวที่ใช้ Melee Weapon Invul Save ห้าบวก ถ้าถามว่าเขา Waaagh กันตอนไหน ส่วนใหญ่หลายคนจะ Waaagh กันตั้งแต่รอบที่หนึ่งหรือรอบที่สอง แต่ก่อนจะ Waaagh ก็ต้องมั่นใจว่าชาร์จถึง Detachment มีอันเดียวเลยก็คือ Get Stuck In ความสามารถนี้ทำให้ Melee Weapon ได้ Sustain Hit หนึ่ง Stratagem ที่น่าสนใจก็มี Unbridled Carnage กับ Here We Go Unbridled Carnage ใช้ตอน Fight Phase ทำให้ได้ Critical Hit ที่ ห้า บวกจากปกติ หก บวก แล้วเรามี Sustain Hit หนึ่ง ก็จะทำให้ทอยได้เต่าเพิ่มง่ายขึ้น ส่วน Here We Go ใช้ตอน Move Phase ทำให้ Advance และ Charge Roll เพิ่มอย่างละอีก สอง นิ้ว เรียกว่าได้ระยะเพิ่มมาอีก สี่ นิ้วเลย อีกอันที่น่าสนใจแต่ว่าอาจจะใช้ยากหน่อยก็คือ Orc is Never Beaten ด้วยความสามารถที่ใช้ในตอน Fight Phase ตอนที่เราถูกศัตรูตีตายหมด แล้วเราจะได้ตีกลับก่อนตายนั้น ทำให้ความสามารถมันดูใช้ยาก เพราะว่าส่วนใหญ่ทัพที่เราเจอ ก็จะเป็นทัพที่ยิงใส่กันซะมากกว่า แล้วความสามารถนี้ยังต้องใช้ถึง สอง ซี พี ด้วย Enhancement ที่ใช้บ่อยๆ ก็ Head Whopper Kill Chopper ทำให้ตัวที่ติด Enhancement นี้เนี่ยมี Devastating Wound ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะติดให้ Beast Boss on Squigosaur แต่ถ้าอาวุธที่มี Exa ก็จะไม่ได้ Devast นะ Super Cyborg Body เป็น Enhancement ที่ทำให้ออกที่ใส่มี Feel No Pain สี่ บวก ก็อาจจะเอาไปใส่กองที่ไม่ได้ขี่หมู อันนี้ก็ต้องดูแนวการจัดทัพของแต่ละคนอีกทีละกัน เพราะปกติกองหมูเนี่ยเขาก็จะมี Feel No Pain อยู่แล้ว Follow me ladies ถ้าออกที่ติดความสามารถนี้เราเอาไป lead กองก็จะได้ระยะเดินอีก สอง นิ้ว อย่างพวกกองบอยหรือ Snagga Boy หรือกองหมูก็อาจจะทำให้วิ่งเร็วไปอีก หรือถ้าเราเอาไปใส่ตัวใหม่อย่าง Big Mek ก็อาจจะเดินได้ตามทันหมู คราวนี้เรามาลองจัดทัพออก หนึ่งพัน แต้มกันแบบราคาไม่แรงแต่ยังสุดแกร่งกัน เริ่มจาก Nob on Smasha Squig สอง ตัว เราเอาไป lead กอง Squig Hog Boys กอง หก ตัวกับกอง สาม ตัว ต่อมาก็ Mossrock Scragbat Orc ตัวนี้บอกเลยว่าเกิดมาเพื่อตีตัวใหญ่ แล้วก็ตีหนักกับความสามารถ The Bigger Days เมื่อตี monster หรือว่า Vehicle จะได้ damage เพิ่มอีกหนึ่ง แต่ถ้าเป้าที่เราจะไปตีเนี่ยเป็น Titanic damage ก็จะเพิ่มเป็น สอง Hungry Chompa ทุกครั้งที่โมเดลนี้ประกาศชาร์จ จะได้ Critical Wound Roll ที่ ห้า บวก มันมีประโยชน์กับอาวุธอย่างเช่น Big Chompa Jaw ทำให้ติด Devastating ได้ง่ายขึ้น และตัวนี้ยังมี Invul Save สี่ บวกกับ Feel No Pain ที่ สี่ บวกด้วย ก็คือจะเป็นตัวที่ตีแรงแล้วก็ยังถึกอีก แล้วถ้าลองคิดเล่นๆนะ ถ้าสมมุติเราประกาศ Waaagh ตอนที่ไอตัวเนี้ยตัวเดียวเนี่ย Moss Rock เนี่ยวิ่งไปตัวเดียวเนี่ยมันน่ากลัวขนาดไหน อีกตัวที่ต้องใส่เลยก็คือ Beast Boy on Squigosaur หรือหมูแดง ตัวนี้เราติด Enhancement ทำให้มี Devast ที่ สี่ บวก มันจะทำให้ Beast Choppa เป็น Devast ทำให้หมูแดงตัวนี้มันโหดกว่าหมูขาวอย่าง Moss Rock ตรงที่หมูแดงเนี่ยมันมี Weapon Skill ที่ สอง บวก แล้วพอติด Enhancement มันทำให้ได้ Devast สี่ บวก มันก็จะโหดขึ้น เพราะว่าปกติอาวุธมัน เอ พี แค่ลบหนึ่ง แต่คราวนี้มันได้ Devast สี่ บวกไปแทน ความสามารถของ Beast Boy มีอะไรบ้างก็มี Here We Go ที่เป็น Aura จะทำให้ Reroll Charge Roll แล้วตัวนี้มี Feel No Pain สี่ บวก แต่ Invul มันอยู่แค่ ห้า บวก มันทำให้ความถึกของตัวนี้มันอาจจะน้อยกว่าตัวหมูขาวหน่อย Nob on Smasha Squig ความสามารถที่น่าสนใจของตัวนี้ก็อย่าง Hog Boss ก็คือเมื่อเอาไป lead กองจะทำให้กองนั้นตอนตีระยะประชิดได้บวกหนึ่ง hit roll มันก็จะอาจจะทำให้ความสามารถตอนตีเนี่ยมันกลายเป็น สอง บวกหรือ สาม บวก ส่วนความสามารถ Hunt Them Down เอาไว้ใช้ตอนที่ประกาศ Waaagh จะทำให้อาวุธที่เป็น Big Choppa เนี่ยได้ Anti Monster ที่ สาม บวก แล้วก็ Anti Vehicle ที่ สาม บวก กอง Squig Hog Boy ต้องพูดถึงความสามารถอย่าง Wild Line ก่อนเลย ก็คือความสามารถนี้มันจะทำให้วิ่งเท่าไหนอ่ะก็จะได้ระยะเท่านั้น ไม่โดนลดระยะวิ่งจากความสามารถของฝั่งตรงข้าม แล้วกอง Squig Hog Boy เนี่ยมันจะมี bomb Squig อยู่ หนึ่ง ลูกจากหมูทุกๆ สาม ตัว ซึ่งจะใช้ได้แค่ หนึ่ง ครั้งต่อเกม เพราะฉะนั้นถ้ากองที่ติดมา หก ตัวอย่างอย่างที่เราจัดเนี่ยเราจะติดมา หก ตัวกองหนึ่งและอีกกองหนึ่งเป็น สาม กอง หก เนี่ยก็จะมีระเบิดอยู่ สอง ลูก ระเบิดใช้ยังไง ระเบิดจะใช้ทุกครั้งที่จบ normal move เราจะสามารถปาระเบิดใส่ unit ศัตรูที่อยู่ในระยะ สิบสอง นิ้ว โดยที่เราทอย ดี หก แล้วอย่าให้ได้หน้าหนึ่งแค่นั้นพอ ศัตรูก็จะเจ็บ ดี สาม Mortal Wound ส่วนอาวุธที่น่าสนใจก็จะเป็นตัว Stikka ที่มี Lance ทำให้เราได้บวกหนึ่ง to Wound ตอนชาร์จ ก็ประมาณว่าถ้าเราตีใส่พวก Infantry หรือพวกที่ Strength ต่ำกว่า เจ็ด สอง บวกก็เข้าหมด Gretchin ตัวนี้สรุปง่ายๆก็คือว่าเราเอามันมาเป็นกระสอบทรายที่เอาไว้ยืนยึดจุดที่บ้าน เพราะว่ามันมีถึง สิบเอ็ด ตัวกับแต้มแค่ สี่สิบ แต้มเท่านั้น แต่ว่ามันมีความสามารถที่น่าสนใจอย่าง Thieving Scavenger ถ้าเรายึดจุดแล้วเราทอยได้ สี่ บวก ก็จะได้ หนึ่ง ซี พี เพราะฉะนั้นถ้าเรามือเทพๆหน่อยก็จะฟาร์ม ซี พี ไปได้เรื่อยๆอยู่ สุดท้ายเราก็ใส่ Storm Boy มา ห้า ตัว ด้วยความสามารถที่มันมี Deep Strike เนาะเราก็เก็บมันเอาไว้ที่ Reserve ก่อน เผื่อว่าอาจจะเอาไว้ทำภารกิจอะไรที่มันจะเกิดขึ้นได้ ก็โดยรวมของทัพที่เราจัดมาเนี่ย ความเสียหายของกองกำลังตัวเขียวทั้งหมดเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท กับแต้ม เก้าร้อยแปดสิบ แต้ม